สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มีพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับตรงนี้มันจังนะครับ พระจะบิดบิดหน่อยนะครับนะฮะเนี่ยบิดบิดนะฮะสไตล์บางขุนพรหมนะครับ เนื้อจัดดี นะครับ เนื้อนี่เห็นแล้วสะดุดตาเลยนะครับ นี่ฮะ เนื้อจัดมากนะครับ มันเลยนะฮะ บางขุนพรหมนี่มันมีเพี้ยนมีโยมีเยนะครับ มีบิดมีเบี้ยวได้นะครับ องค์ดาราก็เจอหลายองค์นะแบบนี้นะครับ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวโครงสร้างเกิดจาก การผิดเพี้ยนจากการรีบกดพิมพ์นะครับ นะสร้างจำนวนเยอะ นะครับ เลยไม่ค่อยพิถีพิถันนะครับ ไม่เหมือนวัดระฆังนะครับพระก็จะมีบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะ ครับ บางทีเนื้อที่ <coughs> กดพิมพ์แล้วแกะออกจากบล็อกแม่พิมพ์แล้วคือเนื้อยังไม่แห้งดี รีบทำนะครับ พระก็จะมีการบิดการเบี้ยวนะครับ นี่ฮะเนื้อจัดมากเลยนะครับชมด้านข้างครับผม โอ้โหดูเนื้อนะ ในเรื่องเลยครับตรงนี้นะ ธรรมชาติดีนะ ตรงนี้ เป็นร่องรอยเก่านะครับ เดี๋ยวส่องให้ชมนะ นี่พระไม่มีหักนะครับเท่าที่ดูเนาะ ตรงนี้ร่องรอยเกิดจากเหมือนเนื้อเขาแบบปรินะครับ เห็นไหม นี่ฮะ นิดหนึ่งเดียว นะไม่เยอะนะครับ นี่เนื้อมันมากนะครับ เอา 5,500 นะครับตรงนี้เนาะ ผมว่าภาพรวมดูดีนะครับตรงนี้เนาะ 5,500 นะครับผมพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ จริงๆจะเปิดสัก 65 นะ ไม่เป็นไรชั่วโมงนี้นะครับ <coughs> เอาไวๆนะ 5,500 บาทครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมทักมาคุยกันนะครับผม โอเคนะครับ